ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตามนั้นเลยค่ะกริ๊ง
ง่ายมากเลยเนาะ
ง่ายค่ะ
แน่เลยไปเห็นมีขายอยู่ในแพลตฟอร์มนะตอนนี้เต็มไปหมดเลยที่บอกว่าเป็นกกนที่ใส่แล้วจะรู้สึกสะอาดมากเพราะว่ามันปราศจากกลิ่นและช่วยยับยั้งแบคทีเรีย
ใช่
ตัวนี้ใช่ไหมที่กำลังดังอยู่เลยอะ
ใช่ขอบคุณค่ะ อันนี้กางเกงชั้นใน MARCYWEAR ของพี่กิ๊กเองนะคะต้องบอกว่าช่วงผลิต develop ผลิตภัณฑ์เนี่ยเราทุกคนอยู่ในแก๊งเราก็ช่วยกันลองใส่ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่ากิ๊กเป็นคนมีปัญหากางเกงชั้นในมากๆเลยค่ะแบบถอดออกมาเหม็นตัวเองบ้างมีกลิ่นอับชื้น เชื้อรา มีอาการคันบางทีใส่ไปค่ะ ขอบกางเกงชั้นในมันก็เสียดสีขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาเราไปเข้าห้องน้ำในหลาย ๆ ที่อย่างเงี้ยบางทีมันมีการกระเด็นกระดอนมันมีอาการบวมแดงพี่ก็ต้องกินยาสอดยาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปัญหาที่พี่พบมาก ๆ เลยนะ คืออาการตกขาวก่อนมีประจำเดือนพอตกขาวเยอะมันก็จะมีอาการคันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่พยายามจะหาตัวช่วยว่าจะทำยังไงดีนะ เราจะมีกางเกงชั้นในที่สามารถที่จะช่วยคลายปัญหาเหล่านี้ได้ ในที่สุดพี่ก็ได้เจอ นวัตกรรมตัวหนึ่งค่ะ ที่ต้องบอกว่าพี่กิ๊กอะทำเรื่องนี้มาหลายปีแล้ว แต่ว่าตอนหลังเอามาทำกางเกงชั้นในก็คือเป็นนวัตกรรมที่มีชื่อว่าซิงค์ออกไซด์นาโน
ตัวนี้ช่วยอะไรคะนวัตกรรมนี้
คือผ้าอันนี้นะคะดีมากๆ มันช่วยยับยั้งแบคทีเรียและเชื้อราตลอดอายุการใช้งานของผ้า ต้องบอกว่าเราปั่นทอคือทุกคนรู้จักซิงค์ใช่ไหมคะซิงค์คือธาตุสารอาหารที่ร่างกายต้องการ แต่ว่าร่างกายเนี่ยผลิตเองไม่ได้ ต้องไปกินจากสารอาหารข้างนอกเขาก็เอาธาตุซิงค์เหล่านี้ค่ะ ที่มันปลอดภัยกับเซลล์มนุษย์เนี่ยนะคะ เอามาปั่นทอเข้าไปอยู่ในเส้นด้ายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยความเล็กขนาด 10 ยกกำลัง-9ปั่นทอเข้าไปอยู่ในทุกอณูของเส้นใยผ้า เพราะฉะนั้นนวัตกรรมอันนี้ค่ะ ที่พี่กิ๊กเอามาทำกางเกงชั้นใน MARCYWEAR ของพี่กิ๊กนะคะ มันจะสามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้ตลอดอายุการใช้งานของผ้า ไม่ใช่การเคลือบ แล้วเรามีงานวิจัยเลยว่าผ้าอันเนี้ยปลอดภัยกับเซลล์มนุษย์ 100% เลย
อันนี้ไม่ได้เป็นแบบเคลือบด้วย
ไม่ใช่การเคลือบ
ลงไปเลย
ใช่ค่ะ และปลอดภัยคือเราใช้ได้ตั้งแต่เด็กทารกเลยนะแต่บอกว่าตัวเนื้อผ้าแล้วผ้ามันนิ่มใส่สบายพี่จะบอกว่าตั้งแต่ใช้กางเกงชั้นใน MARCYWEAR ค่ะ คือมันช่วยลดปัญหาทุกอย่างของพี่กิ๊กมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเหม็นอับต่างๆ ความอับชื้น สิว ความคัน ต้องบอกว่าพี่กิ๊กนะ หลายครั้งมากที่เราไปถ่ายละครแล้วเมื่อก่อนเรายังไม่ได้ใช้กางเกงชั้นใน MARCYWEAR ใช่ไหมคะ จะมีอาการผื่นคันบวมแดง เราต้องทาสเตียรอยด์ที่น้องของเรา ตั้งแต่พี่ใช้กางเกงชั้นใน MARCYWEAR คือไม่มีปัญหาเลยค่ะ แล้วก็อย่างคุณแม่ของพี่กิ๊กอย่างเงี้ยอายุ 75 แล้วบางทีคุณแม่ก็ไปใส่กางเกงชั้นในอย่างอื่น คุณแม่ก็จะมีอาการเจ็บบวมแดงบริเวณพวกง่ามขาหรือว่าตามฝีตะเข็บ
เพราะว่าเป็นอยู่เวลาเจอห้องน้ำแบบว่าสกปริ้วแบบว่าแปลกๆแล้วแบบอุ้ยไปฉี่แล้วแบบกลับมาแล้วมันจะเป็นแบบผื่นขึ้นแล้วแบบ
ใช่ค่ะ ก็คุณแม่ใส่ไม่ได้ทายาแล้วคุณแม่ใส่กางเกงชั้นใน MARCYWEAR นอน
ค่ะ
หายค่ะ มันลดอาการจริงๆพี่กิ๊กจะบอกว่าคืออันนี้มันเป็นสุดยอดกางเกงในที่พี่กิ๊กอยากจะให้มันเป็นตัวช่วยกับคุณผู้ชมทุกๆคนได้โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะได้มีเขาดูแลตลอด 24 ชั่วโมงและที่สำคัญคือไม่ต้องกังวลเรื่องความอับชื้นเลยค่ะใส่แล้วจะรู้สึกเลยว่ามันสบายตัวมากแล้วก็ที่สำคัญคือทำความสะอาดง่ายมากอย่างน้องแบมเนี่ยชอบกางเกงชั้นใน MARCYWEAR มากเพราะว่าแบมจะมีปัญหาเรื่องแบบบางทีมีประจำเดือนอะไร
มีประจำเดือนช่วงหลังๆนี่กะไม่ถูกค่ะบางทีก็เยอะบางทีก็น้อยเพราะมันใกล้หมดแล้วแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มาแล้วมันเลอะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นกางเกงชั้นในตัวอื่นที่เคยมีก็คือต้องแช่อะไรไว้นานบางทีก็ไม่ออกเลยแต่อันเนี้ยพอโดนน้ำปุ๊บอะค่ะแล้วขยี้ก็คือออกทันทีเลยไม่มีทิ้งรอยอะไรไว้เลยคือซักออกง่ายมาก
คือแล้วมันไม่เหม็นนะคะคืออย่างพี่ธงเนี่ยเป็นคนมีเป็นผู้ป่วยเบาหวาน
ใช่อย่างพี่เป็นเบาหวานและมีอาการคือมีปัสสาวะบ่อยแล้วก็ฉี่เล็ดบ่อยๆแล้วคราวนี้พอเราฉี่เล็ดแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นเนี่ยมันจะตกค้าง
กลิ่นฉี่
ใช่แล้วเวลาเราทำงานกับคนอื่นเราเกิดความไม่มั่นใจพอเราเริ่มมาใช้ตัวเนี้ยมันลดอาการมันลดกลิ่น
พี่ธงอย่าว่าแต่พี่ธงเลยน้องนะตอนนี้ไปร้องเพลงนะถ้าไม่เข้าห้องน้ำแบบ5 4 3 2เข้าห้องน้ำปุ๊บแล้วขึ้นเลยนะขึ้นไปร้องเพลงท้ายๆนะที่ต้องกระโดดอ่ะมันปิดออกมาเหมือนกันนะเพราะมันอยู่ในช่วงวัยแค่คิดก็ปิดแล้วพี่เข้าใจปะ มันปิดจริงๆนะแล้วเราก็ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมันจะเหม็นหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ใส่ MARCYWEAR ช่วยได้จริงๆค่ะมันช่วยลดอาการอับชื้นและความเหม็นทุกอย่างเพราะว่าคือต้องบอกว่าความเหม็นมาจากอะไรมาจากเชื้อแบคทีเรียอันนี้ผ้าเนี้ยมันยับยั้งแบคทีเรียและเชื้อราได้อย่างพวกคนที่เป็นตกขาวคุณผู้ชมค่ะพอเราตกขาวปุ๊บใช่ไหมถ้าผ้ามันไม่สามารถยับยั้งแบคทีเรียเชื้อราได้มันก็จะกลายเป็นว่า เชื้อมันก็จะยิ่งสะสมอับชื้นอยู่ตรงบริเวณกางเกงในของเราแต่อันนี้ถ้าเกิดว่าออกมาจากร่างกายเราปุ๊บแล้วมันสามารถจะยับยั้งเชื้อได้บอกเลยว่ามันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นจริงๆนะ
และเป๊กเมาส์นะพี่กิ๊กกกนเป๊กอะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ซักเลยถูกป่ะคะเราทิ้งไว้ในตะกร้าก่อนตรงเป้ามันอ่ะมันจะมีมดแบบมาแทะอ่ะเหมือนของเราอร่อยอ่ะใช่เพราะว่ามันมีกลิ่นแบบมันจะมีมดมาแทะแล้วเป้ากางเกงในจะเป็นรูๆกับทุกตัวเลยตัวนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาตรงนั้นเลยเพราะก็จบละเพราะเขาไม่ทิ้งกลิ่น
ใช่ค่ะตัวนี้ก็คือเป็นแบรนด์แรกในไทยที่มีผลวิจัยรองรับนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลด้วย
คือต้องบอกว่าเนี่ยค่ะอันนี้ภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นคือมันสามารถระบายอากาศได้ดีจริงๆเห็นไหมคะกางเกงชั้นใน MARCYWEAR เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันระบายอากาศได้ดีไม่อับชื้นปุ๊บเนี่ยเหตุของทุกข์ถูกแก้ไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันไม่อับชื้นปุ๊บเนี่ยสิวเสวความคันต่างๆมันก็จะมีตอนนี้พี่กิ๊กมีไซส์กางเกงในตั้งแต่แบบว่าไซส์ S จนถึง 4XL เลยนะคะสำหรับสาว plus size
อาจารย์ใส่ได้ใช่ไหมคะ
อาจารย์ใส่ได้
นี่ฟังฉันอยากจะควักเงินซื้อเลยตอนนี้
แล้วน้องพิมพ์ใส่แล้วเป็นยังไงบ้าง
พิมพ์ชอบสมมติว่าคนที่บอกว่าอ่ะแล้วคนไม่มีปัญหาใส่ได้ไหม ก็คือเป็นผ้าที่นิ่มมากใส่สบายขอบนี่นะคะเขาเย็บแบบเนาะพี่กิ๊กเนาะนิ่มแบบใส่แล้วก็คือสบายตัวค่ะ
แห้งไวด้วย
เราเย็บกับโรงงานอันดับหนึ่งที่ทำชุดชั้นในของประเทศไทยนะกิ๊กบอกว่าคือผ้าเนี่ยค่ะเป็นผ้านวัตกรรม zinc oxide nano ถึงบอกเลยว่าคุณผู้ชมขามั่นใจได้เพราะเราได้รับรางวัลทั้งในประเทศและต่างประเทศงานวิจัยของเราก็มีเยอะมากๆเลยนะคะเราได้รับการวิจัยว่าผ้าของเราสามารถยับยั้งแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราได้ตลอดอายุการใช้งานทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ผู้ชายใส่ได้ไหมคะ
ผู้ชายใส่ได้เลย
ใส่ได้
ราคาแพงไหมคะ
ราคาไม่แพงเลยค่ะ วันนี้ขออนุญาตโปรเลยแหม่มมาให้โปรเลย
โปร แรกนำขอมาเลยค่ะ โปรแรกนะคะ คุณจะได้กางเกงชั้นใน MARCYWEAR ไป 3 ตัวนะคะ และ 100 ท่านแรกที่โทรเข้ามานะคะ จะได้เครื่องอบผ้าตัวนี้
เครื่องอบผ้า
เครื่องอบผ้าตัวนี้ใช่ ใช่ค่ะเครื่องอบผ้าตัวนี้นะคะ จริงๆ รวมแล้วเนี่ยราคาเกือบ 5,000 บาท แต่วันนี้จ่ายเพียง 1,490 บาทเท่านั้น ได้ไปทั้งหมด
กางเกง3ตัว
กางเกง3ตัวและเครื่องอบผ้าตัวนี้
ชอบมีของเก๋ๆมาให้อยู่เรื่อย
และกางเกงชั้นในของเรานะคะ คุณผู้ชมสามารถคละสีคละไซส์คละแบบได้เลย อันนี้เนี่ยเป็นเครื่องอบผ้ามินิขนาดพกพาแล้วสามารถที่จะปลดออกมาแล้วทำเป็นเป่าความร้อนอย่างเดียวได้ด้วยใช่ค่ะเลิศมากทีนี้โปรที่ 2 นะคะ คุณผู้ชมจะได้รับกางเกงชั้นใน MARCYWEAR คละสีคละไซส์คละแบบได้ 4 ตัวนะคะ เราแถมนี้เลยค่ะ เครื่องซักผ้ามินิขนาดพกพาแบบนี้อีก 1 เครื่องนะคะพร้อมถุงซักผ้าอีก 1 ถุงแบบนี้ ต้องบอกว่าเซตที่ 2 นี้นะคะ ราคาเต็มเกือบ10,000 บาท แต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแบบโทรไปเลยค่ะที่ 02 114 6122 02 114 6122 หรือว่า Line @MarcyWear หรือสแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะคะ ราคานี้รวมค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศแล้วและเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ
ย้ำโปรอีกทีได้ไหมคะ วันนี้มีโปร2แบบแบบยับยั้งชั่งใจไม่ถูกเลยจะซื้อโปรไหนดี
โปรแรกนะคะจะได้กางเกงใน MARCYWEAR ไป 3 ตัวนะคะ100ท่านแรกที่โทรเข้ามาจะได้เครื่องอบผ้าตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องอบผ้าแบบพกพานะคะ ราคารวมเนี่ยเกือบ 5,000 บาท แต่คุณจ่ายแค่เพียง 1,490 บาทเท่านั้นโปรแรก
ค่ะ ส่วนโปรที่ 2 นะคะรับกางเกงชั้นใน MARCYWEAR ไปเลยคละสีคละไซส์คละแบบได้ 4 ตัวนะคะ เราแถมเครื่องซักผ้ามินิขนาดพกพาอีก 1 เครื่องแบบนี้ แล้วก็ถุงซักผ้าอีก 1 ใบแบบนี้นะคะ เซตนี้ราคาเต็มเกือบ 10,000 บาท แต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นนะคะ ทั้ง 2 เซตโทรได้ที่เบอร์ 02 114 6122 02 114 6122 หรือ Line @MarcyWear หรือว่าสแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะคะ และราคานี้รวมจัดส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ
โปรดีทั้ง2เซตเลยตัดสินใจยากมาก
ใส่สบายมากจริงๆ
ถ้าตัดสินใจยากมากก็ซื้อ 2 เซตไปเลย ได้ทั้งถังซักด้วย แล้วก็ได้ทั้งเครื่องอบผ้าด้วย เพราะว่ากางเกงในของเขาเลิศอยู่แล้วนะคะ ก็มี 2 โปรเลยนะ โปร 1,490 นะคะ แล้วก็อีกโปรหนึ่งนะคะ กับราคา 1,990 บาท คุณผู้ชม เลือกเอาแบบตามใจชอบค่ะ คละไซส์คละสีได้ค่ะ
วันนี้นะคะตอนหนุ่ม 1 ทุ่มครึ่งนะคะ พวกเรามีไลฟ์สดกันที่ช่อง TikTok แก๊งซาสี่นะคะ ฝากทุกคนไปดูด้วยนะ
จะต้องมีเรื่องเมาส์สนุกๆให้ฟังอีกแน่ๆ
เดี๋ยวต้องเข้าไปชมนะต้องเข้าไปชมค่ะ
เดี๋ยวตามไปดูกันแก๊งซาสี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นแก๊งซาสี่ไป
แล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับพี่กิ๊กด้วยนะคะ ที่จะไปบวชอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็อนุโมทนาบุญค่ะ
อนุโมทนาด้วยค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่จะไปมูค่ะคุณขาเตรียมพบเลยนะคะ คุณขากับการไหว้พระและไปเสริมบุญค่ะ เดี๋ยวเจอกัน
ช่วงหน้าค่ะคุณ
ดูคุยแซ่บ Show จบแล้ว
อย่าลืมกด subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หัวเราะทำไม